ชลบุรีครับตอนนี้ต้องรีบเร่งหามาตรการป้องกันโควิดระบาดนะครับก็ย้ำชัดๆเลยนะครับว่าชาวชลบุรีต้องได้รับการฉีดวัคซีนด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับสั่งซื้อซิโนฟาร์ม สองแสน โดสเตรียมฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงเรียบร้อยแล้วครับ นายภัครธรเทียนชัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับท่านก็ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของชลบุรีเองตอนนี้การแพร่ระบาดกระจายเป็นวงกว้างนะครับซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดชลบุรีก็พยายามหาทางที่จะร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาด ที่สำคัญครับวิธีป้องกันอีกทางหนึ่งคือทุกคนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน ขณะนี้เนี่ยสถานพยาบาลก็พยายามเรียกร้องขอเปิดบริการซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางจังหวัดจะต้องรอนโยบายจากรัฐบาลก่อนทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอยากให้ทุกสถานประกอบการเนี่ยเปิดให้บริการได้เพราะจะได้มีรายได้แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยหมุนเวียนได้นะครับ คุณวิทยาคุณปลื้มครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็บอกว่าอบจ.ชลบุรีจะซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปแล้ว สองแสน โดสสามารถฉีดให้กับประชาชนได้ หนึ่งแสน คนเพียงแค่รอทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดสรรมาให้อย่างไรก็ตามนะครับมีการเตรียมความพร้อมโดยมีการประสานงานกับสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีในการจัดฉีดให้กับประชาชนทั่วไปเบื้องต้นหากได้รับวัคซีนมาก็จะเน้นไปที่กลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นครูพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างซึ่งจะมีการสัมผัสใกล้ชิดกับคนจำนวนมากส่วนการจัดสรรวัคซีนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆครับก็จะเน้นไปทางอบต.หรือว่าเทศบาลขนาดเล็กที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และอบจ.ชลบุรีก็จะมีการเตรียมงบประมาณไว้พร้อมหมดเรียบร้อยนะครับเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับคุณวิทยาคุณเปิ้มหน่อยครับ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการที่จะพิจารณานะว่าจะสามารถจัดสรรให้องค์กรท้องถิ่นทั่วประเทศที่สั่งจองไว้เนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับซึ่งเราดังได้ไว้ สองแสนเนี่ยฉะนั้นเนี่ยผมผมมั่นใจว่าถ้าหากว่าในเดือนกรกฎาคมในล็อตที่สองของซิโนฟาร์มถ้าหากเข้ามาตามเป้าหมายเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่าชลบุรีของเราเนี่ยก็จะได้ รับนะครับการจัดสรรมาส่วนหนึ่งนะครับจากจำนวนที่เราสั่งจองไว้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นวัคซีนไปเสริมนะครับสำหรับในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ เรียกว่าอยู่นอกเหนือนะครับในเขตพื้นที่เมืองด้วยนะครับ
ต่อกันที่ศาลาประชาคมตำบลอ่างศิลาค่ะก็ได้ใช้เป็นสถานที่รับลงทะเบียนตกหล่นนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหมอพร้อมค่ะและยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หลังจากทางเทศบาลเมืองอ่างศิลาได้จัดสรรงบประมาณจัดซื้อวัคซีนทางเลือกนั่นคือซิโนฟาร์มจำนวน หนึ่งหมื่น โดสนะคะมาฉีดให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองอ่างศิลาค่ะซึ่งก็ประกอบไปด้วยตำบลอ่างศิลา ตำบลบ้านปีกหมู่ที่สามตำบลเสม็ดบางส่วนหมู่ที่สี่ถึงหมู่ที่แปดตำบลเสม็ดหมู่ที่สี่ถึงหมู่ที่ห้าตำบลห้วยกระปิรวมทั้งหมดยี่สิบชุมชนค่ะคุณวินัยพ้นภัยพานนายกเทศมนตรีเมืองอ่างศิลานะคะก็ยังได้บอกว่าคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอ่างศิลาก็มีมติเห็นชอบให้ประชาชนได้ฉีดวัคซีนป้องกันอย่างทั่วถึงด้วยค่ะ
ปิดท้ายกันนะครับที่เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์จังหวัดชลบุรีครับก็ได้เปิดรับลงทะเบียนวัคซีนชิโนฟาร์มเพิ่มเติมนะครับสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนไม่ทันซึ่งทางเทศบาลครับมีการขยายเวลานะครับของการลงทะเบียนไปจนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เพื่อให้ครอบคลุมถึงกลุ่มประชากรเป้าหมายนะครับที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ โดยสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งครับลงทะเบียนด้วยตนเองที่เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ แล้วก็ผ่านทาง Google Form สแกน คิว อาร์ Code โดยมีเอกสารที่ต้องเตรียมก็คือบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านนั่นเองนะครับ